สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง การต่อวงจรแบบขนาน วงจรขนานคือการนำโหลดมาต่อขนานกันหรือต่อคร่อมกันตั้งแต่ สองตัวขึ้นไป โดยนำจุดต่อของปลายทั้งสองข้างของโหลดแต่ละตัวมาต่อรวมกัน
ดำอย่างสีน้ำครำมาคือใจดำ
มาดูกันเลยนะครับ อาร์ ที คือ R รวม
ชะไหนเดจึงได้ใจดำใจน้องนั่นละดำชีลีชีลี
แล้วทำการจ่ายกระแส
น้องนั่นละดำ
ให้กับวงจรในรูปเรากำหนดให้ตัวต้านทานตัวแรกเป็น R ตัวที่หนึ่ง
ที่หำหอนก็ถอนใจที่พวงเรื่องนั้น
และตัวต้านทานตัวที่สองคือ อาร์ สอง
ก็เสยเตยเวย
และตัวต้านทานตัวที่สามคือ อาร์ สาม และ R ตัวสุดท้ายคือ อาร์ เอ็น ต่อไปจะเป็นการเขียนสมการ อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง ขนาน อาร์ สอง ขนาน อาร์ สาม ขนาน อาร์ เอ็น
น้องนั่นละดำปื้อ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 
ต่อไปจะเป็นการหา R รวมคือ อาร์ ที อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง หาร อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ในกรณีที่มีตัวต้านทานต่อขนานกันสองตัวขึ้นไป
คนสวยเอ่ยบ่น่าใจดำใจน้องดำเหมือนน้ำขี้
ต่อไปจะเป็นการหา
ดำ
ความต้านทาน
น้องดำเหมือนน้ำ
รวมของวงจรทั้งหมด
สีดำ
หนึ่ง
น้ำไต
หาร อาร์ ที เท่ากับหนึ่ง
ดำแต่ใจน้องราม
หาร อาร์ หนึ่ง บวกด้วย หนึ่ง หาร อาร์ สอง บวกด้วย หนึ่ง หาร อาร์ สาม บวกด้วย หนึ่ง หาร อาร์ เอ็น คือ R จำนวนสุดท้าย ต่อไปเราจะมาบอกความหมายของ อาร์ ที อาร์ ที คือค่าความต้านทานรวมของวงจรทั้งหมด
ใจน้องนั่นละดำ
ส่วน อาร์ เอ็น เท่ากับค่าความต้านทานตัวสุดท้ายของวงจร
ละดำปื้อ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 ดำ
และส่วนที่เป็นรูปสแลชสองตัวติดกันคือเครื่องหมายแสดงการต่อขนาน
หน้าตาเฉย
คนสวยเอ่ยบ่น่าใจ
ครับผมขอจบการอธิบายเรื่องการต่อวงจรขนานเพียงเท่านี้
ใจน้องดำเหมือน
สวัสดีครับ
สีขี้สีดำและใจน้องดำเหมือน